สวัสดี people ชาว Sea of Thieves ทุกคนนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปมีอะไรดีๆจะมาบอกสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Sea of Thieves ดีๆสักร้านนะครับ ผมแนะนำร้าน Point Sender เลยนะครับ ที่นี่เขามีโปรโมชั่นสุดคุ้มให้เลือกมากมายหลากหลายราคานะครับ เติมเร็วแล้วก็ได้ชัวร์ด้วย ลิงก์อยู่ทางด้านล่างเลยครับ
นั่นแหละมันดักบอร์ดพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
บันเดอร์บันเดอร์บันเดอร์สูตรดิบันเดอร์สูตรดิ บันเดอร์สูตรได้เปล่า
ตายหนึ่ง โอ้ยเอ้ย มันโดดตามมันโดดตาม
มัน
ตายตายอีกหนึ่ง
มันโดดข้ามพี่
ตาย What the fuck
มาเรือซูดแจ็ค
เฮ้ยพี่มันจอด
ตรงหัวใจเอ่อแม่มด เจดโฟ ตัวเรือ อาเทนานะ มันยิงเมฆมันยิงเรือวิญญาณเนี่ย
มันไม่ได้ยิงอะเด็กช็อตเนี้ย เพราะว่า ตัวรังควานมาแล้ว
เนี่ยทำไมตัวเรือมันเหมือนไอเรือลำเมื่อกี้เหมือนไอเรือลำสลูปเลย
เฮ้ยมันยิงมาแล้ว
มันใส่เหมือนเรือสลูปเด้เลยพี่
โอ้โหไอ้เหี้ย
พี่ผมจะเอาไปเอาเอาป้อมป้อมเกาะยิง
เนี่ยโผล่ปะ
ยิงมาเลยว่ะแจ็ค
มันจอดตั้งรับเลยว่ะ
เจชะลอ ชะลอไปหน้าดิเจ
ชะลอไหม โอเค ถ้าชะลอก็คือครึ่งนึงพอนะ หรือไง
เต็มเลยเก็บเต็มเลยเรามีใบหลังอยู่ลมส่ง
ครึ่งนึงก็พอ เต็มเลย ยิงโดนเสา มันยิงโดนเสาเรา
ผมกันพาไป
ยังไม่ไกลมากกูไม่จำเป็นที่จะต้องไอ้นี่ ยิงยกปืนอุ้ยบันเดอร์
เอ้ยไม่มีคนมาเอาผม
ไฟไฟท่วม ตึงหัวกูว่าเฮ้ยกลางใบละ
มันมีคนอยู่บนเกาะผม
ยิงเชียร์ไม่โดนเลยเหรอเจ เอาหน่อยดิเสากลางอ่ะ
ผมว่านะ
ไกล
ตายหนึ่ง
ต้องยกสูงกว่านี้
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตอนตอนน้ำหมอตอนน้ำหมอตอนน้ำหมอ
ไม่ผมขึ้นเรือไม่ได้พี่มาโดดน้ำลงมาเอาผม
เสากลางพังเจ
อ๋อ
อยู่บนเกาะคนนึงโดดลงน้ำอยู่บนเรือมันแค่สองคนมันมีบนเรือแค่สองคนตอนเนี้ย
เออเออ
เจอยู่เรือนะกูไปบอร์ดนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวผมจะเอาป้อม
ซ่อมให้
tower ยิง
เดี๋ยวเราเจ็บมาเยอะ สวนว่ะ
ต่อหลังหักปะหักต่อหลังหัก
อ่า
ตาย
บนเรือเหลืออยู่กี่คนพี่
เหลือคนหนึ่ง มีคนมาเอากูละ
พี่เจมันมีคนบนเกาะด้วยนะพี่พี่ระวังนะ
ใช่เหรอ
ตายอีกหนึ่ง
ใช่
drop anchor แล้วนะฮัลโหล นวดได้เปล่า
เออกำลังแล้วนะกำลังมาแล้วหน้าปะเนี่ย
ผมนวดไม่ได้พี่ผมน่าจะต้องไปช่วยยิง
มาช่วยกูยิงที่เรือดิต้า
ได้ได้ได้
ยิงธรรมดาเลยเนี่ย
มันอยู่ตรงที่ reload กระสุนนะ
ยิงธรรมดาท้อง โดนละ
พี่หักขวาผมได้ปะ
ชั้นไหนแล้ววะเรือ มีคนในทะเลกูเห็นละ อ๋อไอ้ต้านี่หว่า
นวดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อย แรงไปเปล่าเรือ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ว่ายไปเรือมันเลยแล้วกัน
มึงว่ายไปเลยก็ได้ มาอยู่เรือเราไม่เจ็บอ่ะ เก็บนี่เลยแล้วกันไอ้เหี้ย
บอร์ดให้อยู่อะมีไทเดนให้เล่นนะพี่ พี่มีคนปีนขึ้นเรือ อยู่ข้างบนกำลังลงไป ของลำลำลำเรือสี่ลำเรือสี่ลำมันลำมัน
เรือ ว่าไม่ได้ยินเสียงไอ้เหี้ย
ตายสองตายอีกสองนะ
เหลืออีกตัวหนึ่งนี่พี่ ชุดม่วง
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งตายสามแล้วเหลือตัวเดียว
พอแล้วมั้งไอ้เหี้ยกูว่าชั้นไหนแล้วอ่ะ
ฮัลโหลหน้าเรือเต็มเลย
กูตายต้า
โอเคเดี๋ยวผมช่วย
ซ้อนเลยซ้อนเลย
รอชุบนะรอชุบนะ ไหวเปล่า
ตายตาย
ชุบได้หน้าบันได
ทันเนาะ
ทันอยู่
โอ้ไฟท่วมหนัก
อาหารอยู่ไหนพี่
อาหารหมด
อาหารอาหารอยู่ใน store
ฮะเยอะเหรอ
อาหารอยู่ใน storage
เอาตอเลตพี่ drop ลงไปแล้วอะ
มีมีมีอยู่กลางเรือพี่ ตัวหนึ่งโลตัวนั้นโลแล้วโดนโดนลูกซองผมไป
ไหนวะ ลูกหมด
โดดลงน้ำ
โดนหนึ่งนัดต้า
กูไม่จำเป็นต้องซ่อม
มันขึ้นฝั่งไหนอะ
กูชิว
กูไปกลับเรือดีกว่าวะ
เดี๋ยวไว้รูนึง มันอยู่ในวงล้อแล้วอ่ะแจ็ค
เอาเด็กจัดการเลย
ชิวแล้วไอ้เหี้ย เมื่อกี้กูบันเดอร์ไปสักห้าลูกมันซ่อมอยู่ข้างล่าง มึงไม่บอกอีกก็ได้นะกูไหวแล้ว
ได้
กูชิวแล้วไอ้เหี้ย กูกูไม่ป่าเลยหรือไปรูนึงตั้งนานละกูไม่ป่าเลย มันซ่อมมันกี่คนอ่ะเต็มคนเต็มปะ
ครบครบเต็มเต็มเต็ม มีมีหนึ่งรูนะเจเรือเรา มัน power เจ
เออกูรู้แล้วกูเหลือไว้ไง
มึงน่าจะเก็บไปให้ช้ากว่านี้
มีคนมาดัก
กูซ่อมเลยแล้วกันไหนๆมึงมาแล้ว
ดักไอพี่ แม่งดักดักบอด
กูซ่อมเลยแล้วกันนะ
พี่ยังไม่ไป
นวดไปก่อนก็ได้ทั้งนั้นนะ
ไอรอนหนึ่ง มันยังมีอารมณ์มาสวนอีกเหรอวะเจ๊
<laughs> กูไม่รู้กูเลี้ยวซ้ายให้
กูบันเดอร์แล้ว
บันเดอร์เลยบันเดอร์เลย เราบอกบันเดอร์ไปคนละคนละห้าล้านปะล่ะ เดี๋ยวกูยิงธรรมดาดีกว่ามันจะได้ไม่ต้องปัด
เกิดแล้ว
กดเมาดีกว่า
ไม่อยู่กับผม
เมา
มันเมาอยู่
ต้ามึงเกิดยัง
กำลังเกิดที่แบ็คควีน
ดักบอดดักบอดดักบอด
หมุนเรือกูหน่อย เดี๋ยวกูหมุนเรือก่อนนะเนื้อกูต้องซ่อม
ผมยิงแคนนอนแม่งดีกว่า
เสียงเรือ
เดี๋ยวผมซ่อมให้
ต้าหมุนเรือ โอเคโอเคเดี๋ยวกูหมุนเอง
พูดหยิดแม่งอ่ะไอ้เหี้ยแคนนอนแม่งเลย
มันดักบอดพี่คนหนึ่งอะ
นั่นแหละมันดักบอร์ดพี่เดี๋ยว
บันเดอร์บันเดอร์บันเดอร์สูดดิบันเดอร์สูดดิ บันเดอร์สูดได้ป่ะ
ตายหนึ่ง โอ้ยเอ้ยสวยอยู่แล้วนะเมื่อกี้ กูบันเดอร์ใส่ตายไปหนึ่งอะ
ยิงได้ไหมต้า
เอาออกให้หมด มา
เออเป็นเรือลองขนาดผ้ามันพี่เดี๋ยวผมไปตามไปเรือแป๊บ
กูยกปืนเลยนะ ยกปืนก่อนนะ
ยกเด็
แล้วกูบันเดอร์
พี่ยิงเลยผมยิงให้
ทำที่อะไรกูสัก ยิงแล้วกูกระสุนลับใส่มัน
ตกเรือคนหนึ่ง
โป่ง ผมหักไปอยู่ผมหักอยู่
มาหลับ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 หมด
ผมหักขวาทิ้งไว้อะ
ไอรอนหนึ่ง
ผมเรื่อย
มาขวาถึงมันได้ไหมโอเคนะกูยิงนะ
ๆใช่ใช่ ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
จะกู้เสากลาง
ได้อยู่ป่ะพี่หมุนประมาณเนี้ย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวผมไปบอร์ดให้ แล้วพี่พี่ยิง
อืม
ตัวนะบันเดอร์บันเดอร์
เจกูยกปืนให้
ดักบอร์ดผม
ยกเลย บันเดอร์ให้ต้า
ระวังมันเดินโดนผมนะ
โดนเปล่า กูยิงลงตรงบันไดเลยอ่ะ ก่อนมึงขึ้นอ่ะ มันก็ repair ไวเหมือนกันนะ ต้องบอดซองเหรอวะหรือไง
ต้องให้
เวทแจ็ค
คนดัก
กูไปป่ะ
ฆ่าเป็นปลายเลยนะ
บอร์ดผมอยู่
เวทแจ็คฆ่าเป็นปลายนะไอ้สัตว์
หืม
เอาไงเดี๋ยวต้องให้มาตรมาตรการเด็ดขาด ไม่จมสักทีไว้เฮีย มันเหนียวขนาดนั้นเลยเหรอ แสดงว่ามันทิ้งคนดักบอดไว้
คนถือลูกซอง ดักอยู่ตรงบันไดอะ
กูจะกดเรือแล้วนะแต่กูไม่ไหว
กดเรือเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหมุนเรือก่อน
จมแล้วมันอ่ะต่ำต่ำ
โอ้ มันถือลูกซองดักรอเลยพี่
เดี๋ยวเก็บไปหน่อยโอ้โหเฮียตรงนี้ลมมันส่ง กะแล้ว
อืม
ลูกซองดักเลยเหรอ
แล้วก็วนยิงไปเรื่อยๆเจ
เดี๋ยวกูต้องขออีกสักสิบ
มันไม่ไหวหรอก
มันมั่นใจมั่นใจ เดี๋ยวกูจะกดเรือเดี๋ยวรอรอรู้เยอะก่อน
เยอะแล้วเจรู้อะเชื่อกูไหม
เฮ้ย โอเคโอเค
มึงหักขวาเยอะไป
มาตรการเด็ดขาด เรียบจบไอ้เหี้ยเฮ้ยตอนไหนอุ้ยเหี้ยโดนกูด้วย เชียด มันถุยมันเถียงว่ะเฮ้ย ต้องบันเดอร์ป่ะแจ็คเฮ้ยไอรอนหนึ่งไอรอนหนึ่ง
บันเดอร์เลยเจ
กดเรือแล้วกูกดเรือแล้วนะ
มันอยู่มันอยู่บนเรือกันหมดเลยอะ
กดเรือแล้ว
ต้าเราไปบอดคู่ดีกว่าไป
เดี๋ยวผมยิงกระสุนเมา
เออยิงยิงกระสุนเมาอะไรก็ได้ก่อนไปอะ
กูเต้น กูเต้นก่อน เต้นแล้วเจาะ
ส่งกูไปดิเจ deck shot เลยเล็ง deck shot ได้ไหม
ขึ้นมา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 
ขึ้นแล้ว
จม
จมแล้วเหรอ
ไอ้เฮียกูบอก deck shot ไอ้สัส
จม
ก็มันอยู่แต่หลังเรือคาตนายเรามันไม่ไปไป repair มึงเอาเรือออกห่างเจเอาเรือออกห่างอย่าให้มันขึ้นเรือ
นานอยู่เนี่ย ได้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 
ตายต้า หลังมึงอีกหนึ่งหลังมึงซ้ายมือหน้าหน้ามึงเลย สวย
หมดไหมดูดิ
ไม่รู้อ่ะ ไปจะคาดกูกับตาต้ารอเก็บซากมันอยู่
กูจะไปห้องน้ำมึงบวกกันสักทีเลย
เขามาบอกคุณ
เงือก
บอกแล้วไม่ถึง วันฮิต
ล่วงล่วงเอ้าพี่ล่วงไอ้เหี้ย
ตาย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 
สวยบริโซ กูจับรก
โอ้ ใหญ่มาอีก
แม็กโค
มันเลี้ยวหักออกอีกแล้ว
เลี้ยวขวาขับไปขวารอเลย
นี่หาพ่อมึงหรือ
โอ้น่าสงสาร
สวย
ยิงโดนขับ
เออโดนตรงไอ้หลังเอาหลังเลยอะ เล่นทำไมริปเปอร์ถ้าทำอย่างนี้เล่นทำไมจ๊ะ เป็นสรุปว่าไปอย่างไอ้เหี้ยนี่เรือสี่แบบสี่สี่ปะทะสี่อะแล้วมึงก็ขายของหมดแล้วไอ้เหี้ย มีมึงมีแต่ได้ก็ได้
น่าเบื่อน่าน่ารำคาญ
ลำกูนี่ยังไม่ได้ขายของมีสมบัติด้วยเนี่ย
มึงโดนเกลือกกลิ้งขำ
ถ้าจะคลายคลายเลย
สายได้สายได้ฮาปูนฮาปูน
โอเค เอากำลังตาย
เดี๋ยวผมปรับผมปรับไปให้ผมปรับไป
เอาดีกว่าไหม
ลุกลุกน้ำลุกน้ำลุก
โอ้เหี้ยไม่ถึง
รอเคนรอเคนพี่รอเคน
เดี๋ยวไปยิงเลย
แล้วผมกลับไปบอก
โดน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 
เสากลางไป
เดี๋ยวโดนให้เดี๋ยวโดนให้
เสากลางพังเสากลางพังเสากลางพัง
ดูดูมันจะไม่ตายตาย
เสาหลังมันพัง
รับนะรับนะ
พี่โดดบอร์ด
เก็บใบอยู่
โดดแล้วมาแล้ว
อยู่บอลสองอยู่บอลสอง
เก็บใบเก็บใบอยู่เก็บใบอยู่เก็บใบกลาง
ไปช่วยไปช่วย
รีแพ้อยู่
เตรียมเช็คชั้นล่างให้หน่อย
ได้
ตายหนึ่ง โอเคพี่มา
ผมทิ้งสะพานลงน้ำ
ตกน้ำอีกหนึ่งที
ผมทิ้งสะพานมัน กระสุนสามร้อย
อยู่กับพี่ข้างล่าง
วันนี้โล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 
เฟรมเก็บไว้นะ
ไม่ตาย
ไอ้เหี้ยยิงไม่ออก ตาย
อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนต้า
โอ้ผมจะตาย กินทันกินทัน
มันตายมันตาย เหลือผู้ชายคนนึง
กระสุนผมหมด
เฟรมสาดเลย
มาแล้วต้า มันโดดตามมันโดดตาม
มัน
ตายตายอีกหนึ่ง
มันโดดข้ามพี่
ตาย หมดหมดหมดขึ้นมาขึ้นมา
เฟรมไปเฟรมไป
อาหารเยอะสับปะรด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 เยอะ
เฟรมไปพอแล้วเฟรม
ดีนะผมเอามันตู้
มาบ่อสามมาบ่อสามมาบ่อสามเลย
กระสุนมันทิ้งไปแล้วผมไปส่องกระสุนเคยก่อน
เกิดแล้ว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 
ไม่มีทางทางเอนตี้โล
ตายเฮ้ยไม่ตาย
วันฮีแล้วพี่วันฮีแล้ว
ไม่ตายได้ไงวะ มันไม่ตายต้าพี่ทูแท็บไปแล้ว
ได้ปะ ผมให้อาอาไหม
อยู่ตรงคนขับ
พี่อยู่ตรงศพผมคนนึงตรงศพ
อ๋อเฮียอยู่กับกูอยู่ห้องกัปตันห้องกัปตัน
ผมมา
ผมคนนึง
ห้องกัปตัน
ผมมาผมมา
โอ้โหเฮียเอ้ยมันไม่ตายได้ไงวะฮิตแหลกว่ะ
ครบแล้ว
ผมตก
ไปต่อต่อได้ต่อได้พี่ ข้างล่างเคลียร์
มันเอา storage กลับขึ้นมาแล้วเรือจมเรือจมเรือจม บ๊ายบาย มันเห็นผมขโมย storage เว้ยพี่มันมีตัวอุ้ม storage
แตกหนึ่ง สวย
ตายตัวอุ้ม storage ตาย
กระสุนมีเท่าไหร่วะ ยิงไกลยิงได้เปรียบไว้ซ้ำไอ้เหี้ย มันยิงไม่แม่นเท่ากูหรอก มึงจะหาปูนอย่างเดียวเลยเนาะ อีเหี้ย อะไรของมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงซ่อมแล้วมึงไม่กลางใบอ่ะ
เฟรมยา พี่ไปไหนนะ
พี่เน้นชั้นล่างละ
มันยิ้มมั่วซั่วเลยพี่มั่วซั่วตัวเหลง ต้องบอดตัวหน่อยนะ
เอาปะล่ะ
มันมีงานเยอะมาก
คนหนึ่งคนหนึ่ง
ได้
ขอหมดชุดนี้ก่อน
ไอ้นี่เฮลหรอดูดิไปเลย เลย ขึ้น โยกเรือ
วนวงกลมนะ
โอเคไม่โดน
ขอบันเดอร์ก่อน
วนอยู่มันกำลังหนีพี่
เล็กช็อตดิ เฮ้ย
มันดิ่งมันดิ่งหนีแล้ว ต้องเอาแล้วพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่เด็กช็อตอยู่แล้ว
เกือบเท่แล้ว เกือบเท่
แต่ขึ้นได้ขึ้นได้
เห็นปะ
What the fuck
เห็นไหมเฮ้ยเฮียเฮียเฮียมันดิบ
สายสอง
โอ้เฮีย ปีนขึ้น มีปีนขึ้นตอนนี้ดิลูก เฮ้ย ยิงเรือกู ตายหนึ่ง มีสะพายแล้ว
ตายตายหมดตายหมดเรือมันตายหมด สมบัติมีสมบัติมี
มีสะพายแล้ว
ยับยับยับนวดมานวดมา เดี๋ยวดูก่อน
ไม่ผมหมายถึงสะพายอะ
กระสุนเหลือเจ็ดนัด
โอ้ยอะ
มันเกิดแล้ว
หน้าเรือหน้าเรือ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตายอีกหนึ่ง เฮ้ยมีกันพาวไอ้เหี้ย
เอาดิใส่เลย
เฮ้ย เหี้ยโดนมีไนท์บัตเตอร์บัตโอ้โหโดนมีดเหลา กูตาย ขึ้นแล้วเปล่า
ไม่ตายว่ะ ซ้ำให้หน่อยนะ
ตาย ไอเชลเหี้ยมันขึ้นมาแบบมัน
ผมรู้ว่าพี่ต้องทำได้ผมก็เลยไม่ไม่หันไป
แน่อยู่แล้ววะ อยู่กับเสาหลักนะเว้ย พังงาพัง
จะดึงเหรอ มึงจะดึงเหรอฮะ พี่เราเราต้องไปบอร์ดพี่ต้องไปบอร์ดแล้ว
เออเออมึงดับมึงดับไฟนะไฟนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมอาหารนะเฮียอาหารกูหมด
ได้
ดับไฟก่อน มีคนว่ายน้ำมาเชียว
ได้ได้
ไม่ได้ ตาย
โดนโดนหลามแดก
ตายอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง โอ้ my god ลาก่อนนะเพื่อน
พี่ดังจุ๋มเลย
ฮ่า <laughs> โอ้โหน้ำขึ้นโคตรเร็ว
ก็แง่ละชั้นสองนวดไปตั้งเยอะ นวดไปตั้งสิบนัดละ
ใช่ จมเลยเฮียอย่างเร็ว คุณพระ มีสมบัติ จีจี
ได้เลย